สวัสดีค่ะ ครูแอน Parent Coach นะคะ จากเพจครูแอน Parent Coach ค่ะ ครูแอนเป็นโค้ชพ่อแม่ที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการปรับพฤติกรรมการเลี้ยงลูกนะคะ ขณะเดียวกันเป็นวิทยากรและกระบวนกรในการอบรมคอร์สการเลี้ยงลูกมากมาย การฟังลูกให้ได้ยินด้วยหัวใจ Self Esteem หนูพ่อแม่สร้างให้ และวินัยเชิงบวกค่ะ ขณะเดียวกันครูแอนก็เป็นวิทยากรอยู่ในคอร์สออนไลน์ของ Skill Lane ที่ผ่านมาก็คือการเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดจำได้ไหม การเลี้ยงลูกไม่ปรี๊ดอยู่กับลูกไม่ปรี๊ดเป็นพ่อแม่ที่คุณอยากเป็นสร้างเส้นทางสมองลูกอย่างมีความสุข คอร์สครั้งนี้ค่ะจะเป็นคอร์สซีรีส์ที่สองที่จะต่อยอดให้คุณพ่อคุณแม่นำทางการเลี้ยงลูกไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือ self esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็กๆค่ะ ความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็กๆจะส่งผลทำให้เด็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบกับสิ่งที่ดี และก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ Self Esteem เป็นสิ่งที่สำคัญกับเด็กๆมาก นักจิตวิทยาหลายๆท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ อีริกเบิร์นนะคะได้กล่าวว่าเด็กๆเกิดมาเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง การเลี้ยงดูส่งผลให้เจ้าชายเจ้าหญิงกลายเป็นกบ เรามาเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีนะคะ สร้างเจ้าชายเจ้าหญิงให้เป็นพระราชาและพระราชินีที่งดงามและก็มีความมั่นคงและก็ปกครองประเทศได้อย่างสงบสุขมีความสุข ดีกว่าที่จะให้กลายไปเป็นกบนะคะ ครูแอนเชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่ทำได้ และก็การเลี้ยงลูกที่สร้าง self-esteem ไม่ยากง่ายๆ คอร์สครั้งนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skill Lane มาเรียนกัน ด้วยกันในครั้งนี้เป็นซีรีส์ที่สองไม่ยากง่ายๆ มาเรียนกันเร็ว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 สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach กูรูการเลี้ยงลูกแบบ Happy Happy ครูแอนก็ได้คำถามมาใหม่นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ที่มาปรึกษาค่ะว่า ลูกของลูกของเขาอะนะคะเป็นคนที่อาจจะมักจะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะนะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งเลยพอเวลาเปรียบเทียบกับตัวของคนอื่นนะคะเขาจะรู้สึกว่าตัวเขา อันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีอันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เลยนะคะดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะถึงสี่วิธีช่วยเด็กไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะนะเพื่อให้เขารู้สึกถึงความไม่กดดันในตัวเองนะคะดังนั้นเราลองมาดูกันค่ะว่าสี่วิธีช่วยเด็กไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้นทำยังไงได้บ้างค่ะนะ ข้อที่หนึ่งค่ะก็คือว่า ก่อนที่เราจะช่วยลูกให้ลูกเนี่ยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะต้องระมัดระวังหรือแม้แต่ว่าเช็คตรวจสอบตัวเองด้วยว่า ตัวเราเองเนี่ยค่ะเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ บางครั้งเองเราไม่รู้ตัวค่ะพอเวลาที่เราหงุดหงิดลูกบางทีเราก็นึกถึงภาพเนาะคือเราเนี่ยเราก็จะมักครูแอนก็เป็นนะมักจะนึกถึงภาพเด็กอีกคนหนึ่งนะอาจจะเป็นเพื่อนลูกอาจจะเป็นเด็กคนอื่นอาจจะเป็นภาพที่เราอยากได้แบบนี้ค่ะเห็นภาพนั้นนะเห็นภาพเด็กคนที่เราอยากจะได้ว่าเขาโอ้ยเก่งจังเลยเขาพูดจาฉะฉานอะไรก็แล้วแต่เล่นบอลเก่งอะไรก็แล้วแต่นะมันมีต้นแบบที่บางทีแล้วเราอยากได้ค่ะแล้วพอบางครั้งที่ลูกทำไม่ได้ดั่งใจเนี่ยบางทีเราก็จะเผลอตัวที่จะไปเปรียบเทียบลูกเนี่ยกับเด็กคนนั้นในใจเราซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนลูกอาจจะเป็นตัวละครในหนังสือที่เราอ่านมานะคะนั่นเองเนี่ยข้อที่หนึ่งต้องกลับมาสำรวจก่อนค่ะว่าเรามักจะเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นหรือเปล่าถ้าเรามักจะมีอาจจะไม่ใช่มักจะคือเราก็ไม่ได้ชอบแล้วเราก็ไม่ได้ทำบ่อยแต่เราก็มีทำบ้างอย่างเนี้ยนะคะ ให้ลดสิ่งนั้นลงค่ะนะก็คือว่าไม่เปรียบเทียบลูกของเรากับเด็กคนอื่นนะหรือแม้แต่ในบางครั้งเองเนี่ยที่ลูกเปรียบเทียบตัวของเขาเองกับ เด็กคนอื่นอย่างอยู่ เมื่อวานนี้นะคะอย่างลูกชายค่ะคุณพ่อก็พูดกับลูกชายว่าเนี่ย คนที่จะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยก็จะต้องเตะเดาะบอลเนี่ยให้ได้สองร้อยครั้งแบบนี้นะคะ เนี่ยพี่ พี่ X นะคะ เล่นบอลเก่งเนี่ยเขาเดาะบอลได้สองร้อยครั้งนะคะลูกชายเนี่ยก็ตอบขึ้นมาทันทีเลยบอกว่าเขาอะยังเดาะบอลไม่เก่งเลยเขาเดาะบอลไม่ได้สองร้อยครั้ง นึกภาพออกไหมเนี่ยอย่างเนี้ยมันก็เกิดการที่เขารู้สึกเปรียบเทียบตัวเขาเองกับพี่ X และแล้วเขาก็มองตัวเองว่าตัวเองยังไปไม่ถึงจุดนั้นตัวเองทำไม่ได้ตัวเองไม่ค่อยเก่งเขาเก่งเขาไม่เขาไม่เก่งเรื่องการเดาะบอลแบบนี้เขาพูดแบบนี้นะคะซึ่งสิ่งที่ครูแอนตอบลูกไปนะคะก็คือว่าณตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนเปรียบเทียบหรือว่าเราก็เปรียบเทียบไปแล้วด้วยนะแต่สิ่งที่ครูแอนตอบกับลูกไปบอกว่า แม่เนี่ยไม่ได้สนใจพี่ X นะว่าพี่ X เนี่ยเตะบอลได้เดาะบอลได้สองร้อยครั้งแต่แม่สนใจว่าลูกอะเดาะบอลได้กี่ครั้งนะคะคือแทนที่เราจะ จับประเด็นไปในเรื่องการเปรียบเทียบเด็กสองคนให้เรามุ่งความสนใจไปที่ตัวลูกนะคะแม่สนใจว่าลูกอะเดาะบอลได้กี่ครั้งได้สิบครั้งแล้วหรอโอ้สิบครั้งก็ เยี่ยมแล้วนะแม่เองก็ยังเดาะบอลได้ไม่เก่งสิบครั้งแม่ก็ว่าดีแล้วแหละเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปหนูก็ทำได้นะนึกออกไหมพอเวลาที่ลูกพูดแบบนี้ค่ะเราก็ให้ความสนใจกลับไปที่ลูกค่ะนะและชื่นชมเขาบอกเขาว่าหนูก็ทำได้สิบครั้งนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะมองให้เขาเห็นความก้าวหน้าของตัวเขาเองแล้วมองให้เห็นว่าตัวเขาก็มีดีตัวเขาก็เก่งเหมือนกันนะคะดังนั้นข้อที่หนึ่งก็คือว่าหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบลูกของเรากับเด็กคนอื่นค่ะถ้าลูกของเราเปรียบเทียบตัวเองกับเด็กคนอื่นก็ให้ เขากลับมามองที่ตัวของเขาเองแล้วก็ทำให้เขาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะกลับมาดูข้อที่สองค่ะข้อที่สองก็คือว่าชื่นชมในความก้าวหน้าของเขามากกว่าผลลัพธ์เห็นไหมชื่นชมในความก้าวหน้าของเขามากกว่าผลลัพธ์ สิ่งนี้เองเนี่ยค่ะอย่างกรณีที่ลูกทำข้อสอบอย่างนี้เนาะบางครั้งเขาก็จะเปรียบเทียบว่าโอ้เขาทำข้อสอบได้ไม่ดีเลยเพื่อนทำได้ดีกว่าเขาเพื่อนๆเก่งกว่าเขาแบบนี้นะคะสิ่งที่เราเนี่ยจะจะช่วยลูกได้นะคะเราก็ชื่นชมในความก้าวหน้าของเขาแม่รู้ว่าในครั้งนี้คะแนนก็อาจจะยังทำได้ไม่ดีนักหนูก็อาจจะยังไม่พอใจอยากจะทำได้คะแนนดีกว่านี้ แต่แม่ก็เห็นว่าหนูเมื่อวานนี้ก่อนจะสอบก็นั่งอ่านหนังสือจนถึงดึก แม่เห็นความพยายามของหนูนะ เท่านี้แม่ก็ชื่นใจละแบบนี้นะคะคือให้เขามองเห็นความพยายามของตัวเขาเองเราชื่นชมในความพยายามของเขาเองนะคะมากกว่าที่จะไปดูว่าผลลัพธ์เนี่ยเมื่อคืนนอนดึกทั้งคืนวันนี้ทำไมคะแนนผลออกมายังแย่ขนาดนี้แล้ว ทับไปไปเรียนยังไงเนี่ยเรียนอะไรมาเนี่ยเรียนพิเศษก็แล้วนอนดึกก็แล้วแล้วยังได้คะแนนเท่านี้แบบนี้นึกออกไหมพอเรามุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์เนี่ยทำให้เขารู้สึกแย่แล้วเขาก็จะรู้สึกไปเปรียบเทียบตัวเขาเองเนี่ยกับเพื่อนของเขาหรือเปรียบเทียบตัวเขาเองกับเพื่อนคนอื่นๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าแทนที่เราจะไปมุ่งดูที่ผลลัพธ์นะให้กลับมามุ่งที่ความพยายามของเขาแม่รู้ว่าหนูพยายามแล้วแม่เห็นแล้วแหละว่าหนูก็ตั้งใจเรียนตอนที่แม่ให้ไปเรียนพิเศษหนูก็เรียนพิเศษอย่างดีแล้วคุณครูก็ชมนะ ตอนที่เมื่อวานนี้ก่อนจะสอบหนูก็อ่านหนังสืออย่างดีแม่เห็นหนูตั้งใจอ่านหนังสือสอบไม่เล่นเกมเลยทั้งๆที่หนูชอบเล่นเกมมากๆแม่เห็นในความพยายามของหนูนะ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราเดี๋ยวแม่ก็รู้ว่าหนูจะทำได้นะไม่เป็นไร มาขอแม่กอดทีหนึ่งแบบนี้นะคะชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเขาในความพยายามของเขาและสักวันหนึ่งค่ะผลที่ออกมาเนี่ยค่ะย่อมจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะแต่ในตอนนี้เองเนี่ย เราต้องช่วยลูกก่อนนะคะโดยที่มุ่งเน้นไปที่ความพยายามไม่เน้นไปที่ผลลัพธ์ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะเราก็สอนเขาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายและแทร็กเป้าหมายของตัวเองค่ะนะแทนที่จะ แทนที่จะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้หนูยังเดาะบอลไม่เก่งเลยนะคะพอเวลาเราได้ยินลูกพูดแบบนี้นะคะสิ่งที่เราจะช่วยลูกก็คือว่าอ้าวแล้วหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงล่ะนะดังนั้นแทนที่จะให้ลูกเนี่ยจมไปอยู่กับความรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ไอ้นี่ฉันก็ไม่ดีไอ้นี่ฉันก็ยังไม่เก่งไอ้นี่เพื่อนก็ดีกว่านะคะให้เราชวนลูกกลับไปคิดว่าแล้วหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงล่ะ ที่หนูอยากจะเก่งขึ้นนะะลูกก็จะเริ่มกลับไปคิดแล้วอ่าถ้าอย่างนั้นหนูจะซ้อมเดาะบอลทุกเช้าวันละห้านาทีแบบนี้นะคะก็คือทำให้เขาเนี่ย ตั้งเป้าหมายของตัวเขาเองนะรวมจนถึงเขาก็จะมองเห็นหนทางที่เขาจะไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการด้วยนะคะสิ่งที่เราจะนำพาลูกกลับมาค่ะนะพาให้เขาเนี่ยกลับมาตั้งเป้าหมายของตัวเองพาช่วยเขาโค้ชนะคะตัวเองกลับขึ้นไปว่า ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันจะทำยังไงดีแทนที่จะให้เขากลับมากลุ้มใจหรือกดดันตัวเองมากขึ้นว่าฉันไม่เก่งเลยฉันยังทำได้ไม่ดีเลยเพื่อนทำดีกว่าแบบนี้นะคะดังนั้นข้อที่สามเนี่ยก็คือพาเขาตั้งเป้าหมายของตัวเขาเองแล้วก็แทร็กเป้าหมายของตัวเขาเองเปลี่ยนความคิดความเชื่อของเขานะคะว่าฉันทำไม่ได้ให้มันเปลี่ยนมาเป็นว่าฉันจะทำยังไงดีฉันจะมุ่งมั่นฉันจะทำยังไงดีฉันจะมีวิธีการยังไงดีแล้วเราก็ลูกเนี่ยก็ลองมาช่วยกันนะคะหาวิธีนะพาลูกหาวิธีนะคะไม่ใช่ว่าเราใส่วิธีลงไปให้ลูกพาลูกหาวิธีว่าหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงดีที่จะเก่งขึ้นอย่างที่หนูต้องการนะคะในส่วนที่สี่ สิ่งที่ครูแอนอยากจะมาฝากไว้เพื่อที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็คือพาเขาหาเป้าหมายของตัวเองค่ะนะคือนอกจากที่เราจะพาเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงให้เดาะบอลเก่งขึ้นค่ะเราอาจจะพาเขาหาเป้าหมายของตัวเขาเองเลยว่าในที่สุดแล้วเนี่ย หนูคิดว่าตรงส่วนของ อาชีพของหนูในอนาคตคือสิ่งที่หนูอยากจะทำในอนาคตคืออะไรนะซึ่งถ้าเขาได้มองเห็นเป้าหมายของเขาว่าในที่สุดแล้วอนาคตของเขาเนี่ยก็คือเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยจะทำให้เขามองเห็น ความสำคัญของการฝึกเดาะบอลเพื่อที่จะให้เขาสุดท้ายได้เป็นนักบอลอาชีพค่ะหรือถึงแม้ว่าในที่สุดแล้วเขาไม่ได้อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ว่าการฝึกเดาะบอลก็จะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงนะเราก็นำพาเขาไปได้ค่ะว่าในส่วนของสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำได้สำเร็จตามที่เราต้องการ การฝึกเดาะบอลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้หนูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นครูแอนก็อยากจะมาสรุปค่ะว่าสี่วิธีที่จะช่วยให้เด็กไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็คืออันที่หนึ่งหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบลูกของเรากับคนอื่นนะคะอันที่สองก็คือชื่นชมในความก้าวหน้าของเขามากกว่าผลลัพธ์ค่ะ ข้อที่สามก็คือสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าและพาเขาค้นหาวิธีที่จะทำอย่างไรให้สำเร็จมากกว่าที่จะจมอยู่กับความรู้สึกของการที่ฉันทำไม่ได้นะคะกับข้อที่สี่ก็คือพาพาลูกมองหาเป้าหมายของตัวเองในอนาคตและมองย้อนกลับมาถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นี่มีความสำคัญกับเป้าหมายในอนาคตของเขาค่ะ ครูแอนก็หวังว่าวิธีการที่ครูแอนได้นำมาพูดในวันนี้นะคะจะช่วยคุณพ่อคุณแม่พาลูกให้ค้นพบความถนัดของตัวเองนะคะพาลูกให้มีความสุขกับการเป็นตัวเองซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นค่ะ เด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันมีความยูนิคมีความ มีความน่ารักมีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะคะดังนั้นเองเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครค่ะแต่ขอให้เราเป็นตัวของเราเองก็พอแล้วค่ะขอให้เรามีความสุขกับตัวของเราเองกันทุกๆคนค่ะวันนี้ครูแอนก็อยากจะจบคลิปนี้เอาไว้ณที่ตรงนี้นะคะ เราในฐานะคุณพ่อคุณแม่ค่ะรักลูกให้กอดรักลูกให้ชื่นชมลูกในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับครูแอน Parent Coach ในคลิปหน้านะคะ ในครั้งนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ